สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ ทางช่องของเราก็พามาเที่ยวมาชม นะครับ ต้นนี้ก็เรียกว่าต้นดีหมี นะครับ หรือ หนานเฉาเหว่ยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ กล่าวกันว่าสามารถปราบ โรคร้ายไวรัสที่กำลังอาละวาดอยู่ตอนนี้ได้นะครับ เขาบอกว่ากินใบกับน้ำพริกครับเออไม่ใช่ครับกินใบกับ น้ำผึ้งครับท่านผู้ชม ครับ เรามีของแถมให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับที่ต้นหนานเฉาเหว่ยนี่มีอะไรบ้าง นะครับ อืม มี ผู้อยู่อาศัยด้วยครับผู้อยู่อาศัยในต้น หนานเฉาเหว่ยนี่คืออะไรล่ะครับ นะนี่ครับ อ่า ครับ ค่อยๆดูไป ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนะครับ ไม่ต้องแต่งอยู่นู่นแล้วครับ อ่า เขาคืออะไรล่ะครับเขาคือ กิ้งก่าครับ อ่ะ ครับผม อ่ะ โอ้ขึ้นไปห้อยอยู่บน ครับผม แม่หล่อเท่ชะมัดเลยครับท่านผู้ชม อ่ะคงจะไปรอกินอาหารกินเหยื่ออะไรสักอย่างโอ้ อ่าขอกระโดด นะ แสดงกายกรรมให้เราดูด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าเมื่อสักครู่นี้บอกว่า เข้ากล้องไม่ค่อยดีแต่ท่านี้เท่กว่าว่าอย่างนั้น นะครับ ก็เลย โชว์ ตีลังกาให้เราชมเลยครับท่านผู้ชมครับอ่า อ่า เนี่ยครับ เท่ไม่เบาครับหล่อ smart ครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชม พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ